example example ได้ไหมคืออะไรตัวอย่างตัวอย่างได้ไหมพี่เล่นโชว์หน่อยได้ดิโโชว์หน่อยมาเด้แล้วพวกผมซัดกันจ้าคนเอาหน่อยคนเดียวแล้วพวกเราทั้งหมดถุงมือถุงมือโอเคพร้อมนะเอาจริงอ่ะจริงอ่ะเติมสองซ้ำ ผมไปฆ่าแมวพวกคน คุณถึงก่อนคุก่อแคร์ผมขนาดนี้เพราเราคิดถึงพี่มิคันใช่ไหมเออผมก็เข้าใจนะแต่คุณก็ไม่ได้ทำร้ายผมเออความรู้สึกของคุณเม้าตอนนี้เป็นไงแล้วครับผมนะเป็นความรู้สึกเป็นไงพี่ชายของคุณเลือกคุณฝั่งนู้นเขาจะเลือกเออ่คุณจีน่าแต่ฝั่งนี้เขาจะเลือกคุณคุณรู้สึกไงฮะเขามั่นใจในตัวผมครับเฮ้ยสุดยอดคุณต้นที่ต้นที่แบบใจคุณทำด้วยจริงนะเจอไหเฮ้ยโอ้พูดภูมิใจเลยไ่เอีกแล้ว เชื่อไหมเจมอ่ะเลงที่หัวคุณอะถ้าพร้อมแล้วดูลูกบอลนี้ปัตตูลบอนถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับปัวนีปัตตุลวอลนี่เอออย่าขับนี่ เรายังเรายังไม่นับนะฮะเพื่อความลุ้นฮะได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวฮะมีเสียงเหมือนหืออ๋อสดขนาดนัเหนื่อยเหรอไม่เสียงดังเนี่ยหูผมก็พื้นเหนื่อยเขาเหนื่อยเหนื่อยลมไม่ได้ตีหูผมก็พื้เลยเหนื่อยไหมฮะเหนื่อยมากๆครับ